สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพะงั่ว เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์สุพรรณภูมิที่ได้ครองกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่ปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถึง พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด รวมเป็นระยะเวลา สิบแปด ปี หลังจากสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเมื่อปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม พระองค์ยังทรงสถาปนาขุนหลวงพะงั่วขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราช พร้อมทั้งโปรดให้ขึ้นครองราชสมบัติณเมืองสุพรรณบุรี จนกระทั่งในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เป็นช่วงที่สมเด็จพระราเมศวรครองราชสมบัติที่กรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมราชาธิราชได้เสด็จจากเมืองสุพรรณบุรีมายังกรุงศรีอยุธยา หลังจากนั้นสมเด็จพระราเมศวรได้ถวายราชสมบัติแก่พระองค์ และถวายบังคมลาเสด็จไปครองเมืองลพบุรีตามเดิม ในช่วงครองราชสมบัติพระราชกรณียกิจส่วนใหญ่ตลอดรัชกาลคือเป็นจอมทัพออกไปทำสงคราม โดยมีศึกสำคัญได้แก่ สงครามกับเมืองชากังราว พระองค์ทรงยกกองทัพขึ้นไปยังเมืองชากังราวถึงสี่ครั้ง เนื่องจากเมืองชากังราวเป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรสุโขทัย โดยครั้งแรกทรงยกกองทัพไปในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก การศึกในครั้งนั้นเป็นเหตุให้พระยาสายแก้วเจ้าเมืองชากังราวเสียชีวิต แต่พระยาคำแหงสามารถกลับเข้าเมืองได้ การยกทัพไปเมืองชากังราวครั้งที่สองในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ครั้งนั้นท้าวผาคองเลิกทัพหนี แต่พระองค์ทรงยกทัพตามและสามารถตีทัพท้าวผาคองแตก และได้ท้าวพระยาเสนาขุนหมื่นเป็นจำนวนมาก แล้วทรงยกทัพหลวงกลับพระนคร การยกทัพมาเมืองชากังราวครั้งที่สามในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งนั้นพระมหาธรรมราชาที่สอง พระมหากษัตริย์ลำดับที่เจ็ดแห่งกรุงสุโขทัย ทรงจัดทัพออกรบ แต่ไม่สามารถสู้ทัพจากกรุงศรีอยุธยาได้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งทรงให้พระมหาธรรมราชาครองเมืองต่อไป ในฐานะเป็นประเทศราชของกรุงศรีอยุธยา และในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด พระองค์ยกทัพไปเมืองชากังราวเป็นครั้งที่สี่ แต่ไม่ปรากฏว่าทรงยกทัพไปด้วยสาเหตุใด ครั้งนั้นพระองค์ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตระหว่างการเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยา สิริพระชนมายุ เจ็ดสิบแปด พรรษา